แล้วก็ใส่ใบผักชีหูกระต่าย ใส่ใบผักชีหูกระต่าย แล้วก็ เสร็จแล้วก็ ตำ น่าอร่อยไม่ได้นะจ๊ะ คนนี้เข้ากันลูกสาว คนนี้เข้ากันอร่อยจ้ะ โอ้ยครกนี้ ใส่กุ้งที่ลวกไว้จ้ะ ซื้อกุ้งมาอร่อยมากเลยมีกุ้งครึ่งโลจ้ะใส่กุ้งแค่นี้ก่อนนะจ้าอร่อยมากเดี๋ยวไปกินก่อนจ้าไปกินด้วยกัน แล้วก็ เสร็จแล้วก็ ตำ น่าอร่อยไม่ได้นะจ๊ะ คนนี้เข้ากันลูกสาว คนนี้เข้ากันอร่อยจ้ะ โอ้ยครกนี้นี่มะละกอลูกสับเองนะเนี่ย สับเองนะ ลูกเงิน ลูกจะไปเป็นคนอีสานก็ทำเก่งนะ แล้วไปดู
คนให้มันเข้ากัน
คนนี้เข้ากันนี่มะละกอลูกสับเองนะเนี่ย สับเองนะ ลูกเงิน ลูกจะไปเป็นคนอีสานก็ทำเก่งนะจ๊ะ คนนี้เข้ากันลูกสาว คนนี้เข้ากันอร่อยจ้ะ โอ้ยครกนี้แล้วก็ใส่ใบผักชีหูกระต่าย ใส่ใบผักชีหูกระต่าย ใส่กุ้งที่ลวกไว้จ้ะ ซื้อกุ้งมา ชิมดู อร่อย ใส่น้ำตาลปี๊บด้วยนะจ๊ะน้ำตาลปี๊บแล้วก็ใส่กุ้งเนี่ยกุ้ง มาตำ คนโกเล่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  คน อร่อย วันนี้ จะตำส้ม ให้พี่น้องดูเลยจ้าวิธีตำส้ม ให้อร่อยตำส้มกุ้งจ้ะ แล้วโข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  แล้วก็ เสร็จแล้วก็ ตำ น่าอร่อยไม่ได้ วันนี้ จะตำส้ม ให้พี่น้องดูเลยจ้าวิธีตำส้ม ให้อร่อยตำส้มกุ้งจ้ะนะจ๊ะ คนนี้เข้ากันลูกสาว คนนี้เข้ากันอร่อยจ้า โอ้ยโคกเนี่ย ชิมดู อร่อย ใส่น้ำตาลปี๊บด้วยนะจ๊ะน้ำตาลปี๊บแล้วก็ใส่กุ้งเนี่ยกุ้งแล้วก็ใส่ ใบผักชีหูกระต่าย ใส่ใบผักชีหูกระต่าย มันเนี่ยตำ ตำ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  อร่อยเลยจ้าตำเนื้อ แล้วโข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  อร่อยมากเลยมีกุ้งครึ่งโลจ้ะใส่กุ้ง แค่นี้ก่อนนะจ้าอร่อยมากเดี๋ยวไปกินก่อนจ้าไปกินด้วยกัน แล้วก็ใส่ ใบผักชีหูกระต่าย ใส่ใบผักชีหูกระต่าย ตำส้มกุ้งไงจ๊ะตำส้มกุ้ง ก็ใส่ ปลาร้าไป2 ช้อนใส่ไปแล้วนะ นี่จ๊ะ คนนี้เข้ากันลูกสาว คนนี้เข้ากันอร่อยจ้า โอ้ยโคกเนี้ย แล้วโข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  มะนาวใส่ผักชีหูกระต่ายใส่มะนาว2 ลูก ซีกใส่มะนาว ลูกบีมะนาวใส่นะโข แล้วก็ใส่ใบผักชีหูกระต่ายก่อนเดี๋ยวมันหอมมา ใส่ผักชีหูกระต่าย มะนาวใส่ผักชีหูกระต่ายใส่มะนาว2 ลูก ซีกใส่มะนาว ลูกบีมะนาวใส่นะ ใส่กุ้งที่ลวกไว้จ้ะ ซื้อกุ้งมา มะนาวใส่ผักชีหูกระต่ายใส่มะนาว2 ลูก ซีกใส่มะนาว ลูกบีมะนาวใส่นะโข แล้วก็ใส่ใบผักชีหูกระต่ายก่อนเดี๋ยวมันหอมมา ใส่ผักชีหูกระต่าย จ้ะ แล้วก็ไปดู
คนให้มันเข้ากัน
คนให้เข้ากัน ใส่กุ้งที่ลวกไว้จ้ะ ซื้อกุ้งมานี่จ้ะ คนนี้เข้ากันลูกสาว คนนี้เข้ากันอร่อยจ้า โอ้ยโคกเนี้ย ตำส้มกุ้งไงจ๊ะตำส้มกุ้ง ก็ใส่ ปลาร้าไป2 ช้อนใส่ไปแล้วนะ นี่มะละกอลูกสับเองนะเนี่ย สับเองนะ ลูกเป็นคน ลูกจะไปเป็นคนอีสานก็ทำเก่งมะนาวใส่ผักชีหูกระต่ายใส่มะนาว2 ลูก ซีกใส่มะนาว ลูกบีบมะนาวใส่จ้า ลูกตำให้ ลูกตำให้จ้ะเพราะว่าป้ากินไม่เผ็ด เพราะยายกินไม่เผ็ด ตำแหม่นะจ๊ะ คนนี้เข้ากันลูกสาวแก คนนี้เข้ากันอร่อยจ้ะ โอ้ยโคกเนี้ยใส่ปลาร้า2 ช้อน แล้วก็ใส่มะเขือเทศใส่ พริกไม่ต้องเผ็ดเลยจ้ะพริก3 เม็ดก็บอกยั่ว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 ใส่นี่เขาเรียกว่ายั่ว
ใส่มะละกอก่อน
เสร็จแล้วมะละกอใส่ แล้วก็ตำ คนโกเล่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  คน อร่อยแล้วกุ้งมา ตำใส่กุ้ง ใส่แล้วก็ใส่ มะละกอ มะนาวใส่ผักชีหูกระต่ายใส่มะนาว2 ซีกใส่มะนาว ลูกบีบมะนาวใส่นะ แล้วก็ใส่ ใบผักชีหูกระต่ายอ่ะ ใส่ใบผักชีหูกระต่าย ใส่กุ้งที่ลวกไว้จ้ะ ซื้อกุ้งมา ใส่ปลาร้า2 ช้อน แล้วก็ใส่มะเขือเทศใส่ พริกไม่ต้องเผ็ดเลยจ้ะพริก3 เม็ดก็บอกว่าเนี่ยตำ ตำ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  อร่อยเลยจ้าตำเยอะๆตำส้มกุ้งไงจ๊ะตำส้มกุ้ง ก็ใส่ ปลาร้าไป2 ช้อนใส่ไปแล้วนะ ว่าเนี่ยตำ ตำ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  อร่อยเลยจ้าตำเยอะๆจ้ะ แล้วก็ไปด
คนูให้มันเข้ากัน
วันนี้เข้ากัน ตำส้มกุ้งไงจ๊ะตำส้มกุ้ง ก็ใส่ ปลาร้าไป2 ช้อนใส่ไปแล้วนะ ซื้อกุ้งมา ตำใส่กุ้ง ใส่แล้วก็ใส่ มะละกอ ที่ป้า นั่นไว้เนี่ย ที่ป้า ลวกไปเรียบร้อยปอกไว้เรียบร้อยอ่ะใส่กุ้ง ลงไปแล้วก็ใส่ ใบผักชีหูกระต่ายอ่ะ ใส่ใบผักชีหูกระต่าย นะจ๊ะ คนให้เข้ากันลูกสาว คนให้เข้ากันอร่อยจ้า โอ้ยครกเนี่ย ลูกตำ ลูกตำให้จ้ะเพราะว่าป้ากินไม่เผ็ด เพราะยายกินไม่เผ็ด ตำเองอร่อยมากเลยมีกุ้ง กุ้งครึ่งโลจ้ะใส่กุ้ง แค่นี้ก่อนนะจ้าอร่อยมากเดี๋ยวไปกินก่อนจ้าไปกินด้วยกัน วันนี้ จะตำส้มให้พี่น้องดูเลยจ้าวิธีตำส้ม ให้อร่อยตำส้มกุ้งจ้ะอร่อยมากเลยมีกุ้ง กุ้งครึ่งโลจ้ะใส่กุ้ง แค่นี้ก่อนนะจ้าอร่อยมากเดี๋ยวไปกินก่อนจ้าไปกินด้วยกัน อร่อยไหม ทำเสร็จแล้วก็นี่มะละกอลูกสับเองนะเนี่ย สับเองนะ ลูกเป็นคน ลูกสะใภ้เป็นคนอีสานก็ทำเก่งยั่ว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 ใส่นี่เขาเรียกว่ายั่ว
เสร็จแล้วมะละกอก่อน
เสร็จแล้วมะละกอใส่ วันนี้ จะตำส้ม ให้พี่น้องดูเลยจ้าวิธีตำส้ม ให้อร่อยตำส้มกุ้งจ้ะซื้อกุ้งมา ตำใส่กุ้ง ใส่แล้วก็ใส่ มะละกอ ลูกตำ ลูกตำให้จ้ะเพราะว่าป้ากินไม่เผ็ด เพราะยายกินไม่เผ็ด